เบิ่งครับ บรรยากาศในวัดโพธิ์นะครับ เต็มไปด้วยนักเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นครับผม ยอดเลย ขอบคุณบามินนะครับผม มาเรียกเอ็มลอยนะครับวันนี้
แต่ว่า
ขายดีบ่ยาย ขายดีบ่ครับ
ก็ได้ตอนนี้บ่มีคนไทยเลย มีแต่ฝรั่ง
อ๋อ
ฝรั่งก็กินอยู่อย่างเดียวนั่นแหละน้ำเปล่า
กินน้ำเปล่านะครับ
ต่างชาติไม่เห็นก็มีโอนกันเลย มีแต่เมืองไทยนี่แหละ
ครับผม ผู้ใดแวะไปแวะมาก็มาอุดหนุนคุณยายเด้อครับ นี่ เดินผ่านอันหน้าวัดพระแก้วนะ ไอ้ข้างวัดพระแก้วนะฟุตบาทนะครับผม นี่คุณยายเพิ่นว่าขายดีอยู่ครับผม <laughs> นี่เห็นบ่ วัดพระแก้วนะครับ สบายดี สวัสดีครับ บาร์ปีเตอร์เดินตามฟุตบาทนะครับผม อยู่ ข้ามวัดพระแก้วนะครับผม เพื่อจะเดินไปวัดโพนะครับทุกคน เจอ ยูทูบเบอร์ นะครับผม สองคนนะครับ ไปทุกคน รับชมเลยครับ นี่เจอยูทูบเบอร์นะครับผม สองคนนะครับ บาร์ปีเตอร์มาอัปเดตตามฟุตบาทนะครับผม ต้นไม้เขียว สวยมากเลยครับผม นี่เห็นฝรั่งนั่งเล่นแบบชิลๆเลย ว้าว <laughs> สวัสดีบ่าวอ้อม ครับ เจอยูทูบเบอร์ครับผม ก็เสียงดังก็ขออภัยด้วยครับผม นี่มี ขายน้ำขายอะไรนะครับผม ว้าย มาอุดหนุนคุณยายนะครับผม มาอุดหนุนคุณยายครับ ขายน้ำ ปั่น ครับผม ใครแวะใครผ่านไปผ่านมาก็ มาอุดหนุนคุณยายเด้อครับผมขายอยู่หน้า
เอาอะไร
ปางสนามหลวงนะครับผม
700หรืออะไร
อันนี้ก็ได้ครับ นี่บ่าวมิตรเลี้ยงนะครับผม
102เลยครับ
ก็มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพากันเดินนะครับผม
36ว่ะ เอา36บ่พอ
น้ำเปล่าด้วยเปล่า
บ่แม่นบ่แม่น
บ่แม่นกัน
<laughs> เนาะเกิด
กินมาแตะปูน
อ๋อเพิ่นว่าเอาน้ำเพิ่มติ บ่แม่นเนาะครับเนาะเพราะว่าน้ำในซื้อมันแต่พุ่นเนาะ <laughs> อันนี้เว้าหยอกกันเด้อครับเด้อ
โกงจะได้คนทำมาหากิน
แม่นครับ
สู้ที่ตลาดริมน้ำ
แม่นครับ มื้อนี้ก็ได้กินเอ็มร้อยนะครับผมบ่าวมิตรเลี้ยงนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม บ่าวออมนะครับ เดินตามฟุตบาทเช่นเก่าเช่นเคยทุกคน ก็เต็ม ฮะใครถูกวะ
ขายถูก
ขวดเท่าไหร่
ขวด13 บาท
13 บาท
เนาะ ขวด13 บาท
อ๋อ
ซื้อมากินแดงอยู่สวนลูกมันขวดละ20
20โอ้บางร้านก็15เนาะ สามล้อทุกคน ตอนนี้ก็เติมพลังพี่น้อง เพราะว่า เดินไปก็ หมดพลังก่อนเนาะเลยมาเติม ทุกคน เดินตามฟุตบาทนะครับ มาอัปเดตบรรยากาศบนฟุตบาทพี่น้องเอ้ย เต็มด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับ อร่อยจริงๆครับผม อันนี้ไม่ได้มารีวิวด้วยครับ มาเติมพลังงานนะครับเนาะ
ไปเบิ่งชุมชนวังน้อยบ่
ชุมชนวังน้อย
ตรงข้าวเยาวราชนี่
ไปทุกคน เดินฟุตบาทไปวัดโพทุกคน นี่ก็มีกับของกินเนาะ กับข้าวนะครับผม โอ้ย หางจระเข้ว่ะ ทุกคน กับข้าว บ่าวปีเตอร์มาฮอดสามแยกวัดโพธิ์นะครับผม สี่แยกวัดโพธิ์นะครับ ฝั่งนี้ก็จะไปท่าเรือท่าเตียนนะ ฝั่งนี้ก็จะไปสนามหลวงเนาะ อันนี้ก็จะไป คน ไปปากคลองตลาดนะ เส้นนี้นะครับผม เยอะมากทุกคน โอ้ ฝั่งนู้นจะไปท่าเรือท่าเตียนนะครับทุกคน มีแต่ชาวต่างชาติทั้งนั้นนะครับผม ท่าเรือท่าเตียนนะครับ ว้าว เยอะมากเลยทุกคน นี่คลิปนี้มาอัปเดตจากฟุตบาทวัดพระแก้วนะครับผม ทุกคนไปเลยครับ โอ้โห ทุกคน บ่าวปีเตอร์ขอจบคลิปเพียงนี้ก่อนนะครับ ไปรับชมคลิปต่อไปครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยจ้า ขอบคุณครับผม